SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ Amad Diallo 4 ปีกับผีแดง ลงทุนอดทนผลเริ่มมา ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2021 Manchester United ได้ลงทุนก้อนโตกับผู้เล่นดาวรุ่ง เพื่อหวังจะเอามาเป็นแกนหลักในอนาคต แต่ระหว่างทางนักเตะกลับไม่ได้เป็นตัวเลือกภายในทีม จนแฟนบอลหลายคนแทบลืมชื่อเขาไปแล้วด้วยซ้ำทว่าปีนี้ด้วยความอดทนและพยายามไขว่คว้าทุกโอกาสทำให้แข้งรายนี้ก้าวขึ้นมามีบทบาทกับทัพปีศาจแดง และพอผลงานเริ่มนับหนึ่ง หลังจากนั้นนักเตะก็ได้อยู่โยงกลับมามีอนาคตที่ดูดีอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงริมเส้นความหวังใหม่ของแมนยูอย่าง Amad Diallo เดิมที Amad Diallo เขาเกิดที่อาบิจานเมืองขนาดใหญ่ในประเทศไอวอรี่โคสต์ก่อนย้ายไปอยู่ที่อิตาลีในเวลาต่อมา แต่ด้วยการที่อามัดรวมถึงเด็กอีกหนึ่งคนอย่างฮาเมดจูเนียร์เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย จากการที่มีตัวแทนในแอฟริกาพาพวกเขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่อิตาลีแถมมีฮาเมดมามาดูทราโอเรกับมารีนาเอ็ดวิเกเทเออร์สองคนนี้เข้ามาสวมรอยเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูเด็กสองคน หวังจะให้เป็นนักฟุตบอลอาชีพตามที่พวกเขาใฝ่ฝัน อีกทั้งยังมีการปลอมแปลงเอกสารใส่คำว่าทราโอเรลงไปในชื่อ เพื่อให้เด็กสองคนนี้กลายเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเขา แต่พอมีการตรวจสอบลงลึกถึง DNA สรุปว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันทำให้ตัวของฮาเมดมามาดูทราโอเรรวมถึงมารีนาเอ็นริเกเทเออร์ถูกจับกุมฐานมีส่วนเกี่ยวข้องในการพาบุคคลลักลอบเข้าประเทศ เช่นเดียวกับ Amad Diallo และฮาเมดจูเนียร์ก็ถูกตั้งข้อหาใช้เอกสารปลอมในการเข้ามาที่เมืองเรโจเอมิเลียทางตอนเหนือของอิตาลี กลายเป็นประเด็นใหญ่ทางกฎหมายที่เกิดขึ้นในสำนักงานอัยการของป่ามา มีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาหลักฐาน และสืบสาวราวเรื่องไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายคน ก่อนที่สุดท้ายคดีความนี้จะจบลงด้วยการให้ Amad Diallo กับฮาเมดจูเนียร์ต้องจ่ายค่าปรับเป็นเงินเกือบ 50,000 ยูโร เนื่องจากตอนที่มีการสอบสวน พวกเขายังเป็นแค่เด็กเยาวชน จนเมื่อเรื่องราวสงบลงในเดือนธันวาคมปี 2020 ตัวของ Amad Diallo และฮาเมดจูเนียร์ก็ได้รับหนังสือเดินทางของอิตาลีทำให้สามารถทำหน้าที่นักฟุตบอลอาชีพได้ตามที่พวกเขาตั้งเป้าเอาไว้ ตัดภาพมาที่เส้นทางขาแข้งของ Amad Diallo ในช่วงแรกเขาเริ่มต้นลงเล่นกับสโมสรที่มีชื่อว่าโบกาบาร์โกในปี 2014 และเพียงแค่ปีต่อมาอามัดก็ย้ายไปเข้าแคมป์อะคาเดมีของ Atalanta และเดินหน้าพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในชุดเยาวชนปีกชาวไอวอรี่โคสต์ก็มีผลงานที่ดีมาตลอดทำให้ไปเข้าตาทีมสตาฟในชุดใหญ่ จนถึงปี 2019 ขณะที่นักเตะลงเล่นให้U19 ชื่อของ Amad Diallo ก็ถูกเรียกขึ้นมาให้ลงซ้อมกับผู้เล่นชุดใหญ่ และแล้วโอกาสในการเดบิวต์ก็มาถึงในฤดูกาล 2019-20 เมื่อ Amad Diallo ถูกส่งลงเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมนัดที่เปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ ซึ่งอามัดใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีกับการเล่นเกมแรกแถมสามารถเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อ Atalanta พาเทพธิดาแห่งแบกาโมเปิดรังถล่มทัพม้าลายน้อยโดยสกอร์ 7-1 ส่งให้นักเตะสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่เกิดในปี 2002 และสามารถยิงประตูในเซเรียอาได้สำเร็จ จากนั้นอามัดก็พอจะได้โอกาสลงเล่นอีกเล็กน้อยทว่าจุดที่เขาโดดเด่นคือกับ Atalanta อยู่ 20 เพราะอามัดถือเป็นตัวหลักลงในทุกรายการ 24 นัดทำไป 7 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าแชมป์ซูเปอร์โกปาปริมาเวราหรืออิตาเลียนซูเปอร์คัพในชุดเยาวชน 1 สมัย รวมถึงชูถ้วยแชมป์กัมเปียนาโตปริมาเวราอูโนหรือแชมป์ลีกในชุดเยาวชนได้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันอีกด้วย เข้าสู่ฤดูกาลถัดมา Amad Diallo ในวัยแค่ 18 ปีกลับได้เล่นให้ Atalanta เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น แต่ด้วยผลงานที่ฉายแววในชุดเด็กก็ยังพอทำให้ Amad Diallo เป็นที่จับตามองของหลายทีมในยุโรป และแล้วในเดือนมกราคม 2021 สโมสร Manchester United ในยุคของกุนซือโอเลกุนนาโซชา จัดการทุ่มเงินรวมโบนัสกว่า 41 ล้านยูโร เพื่อคว้าดาวรุ่งแดนช้างดำเข้ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่พอย้ายมาตอนนั้น ทีมมีปีกขวาอายุน้อยให้เลือกใช้งานอยู่หลายคน ทั้งเมสันกรีนวูด แดเนียลเจมส์ แอนโทนีเอเลงกา หรือแม้แต่ฟากุนโดเปียสตรีทำให้นักเตะได้ลงเล่นไม่ค่อยเยอะ แต่ยังดีที่สามารถประเดิมประตูและแอสซิสต์ให้ทีมได้แล้ว ต่อมาฤดูกาล 2021-22 ตัวของอามัดที่สโมสรซื้อมาแพงกลับยังไม่ได้โอกาสอย่างเป็นจริงเป็นจัง กระทั่งปลายเดือนมกราคม 2022 Amad Diallo ก็ต้องออกไปยืมตัวกับเรนเจอร์สทีมดังในลีกสกอตแลนด์แบบระยะสั้น 6 เดือนจนจบฤดูกาล โดยผลงานก็ยังไม่ดีมากนัก เพราะทำไปแค่ 3 ประตูจากการลงเล่น 13 นัด สุดท้ายอามัดก็ถูกส่งคืนมาที่แมนยูไนเต็ดเหมือนเดิม หลังกลับมาจากยืมตัวที่เรนเจอร์ส เมื่อฤดูกาลใหม่ได้เปิดฉากทัพปีศาจแดงในมือของกุนซือเอริกเทนฮากตัวของอามัดก็ยังไม่ถูกเลือกอยู่ในแผนการทำทีมจึงเป็นเหตุผลที่เขาต้องออกไปยืมตัวอีกรอบ คราวนี้เป็นทางแมวดำซันเดอร์แลนด์ที่อาสาปั้นให้จนจบฤดูกาลซึ่งฟอร์มภาพรวมของอามัดในถิ่นสเตเดียมออฟไลท์ถือว่าน่าพอใจไม่น้อย โดยทำไป 14 ประตู 4 แอสซิสต์จากการเล่นทุกรายการ 42 นัด การลับคมฝีเท้าในเดอะแชมเปี้ยนชิพทำให้สาวกเรดเดวิลส์บางส่วนเริ่มมองว่า Amad Diallo ควรจะต้องได้โอกาสและมีส่วนร่วมกับทีมที่มากขึ้น แต่พอถึงฤดูกาล 2023-24 ปีกเท้าซ้ายรายนี้ก็ดันมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแถมมีปัญหาเรื่องความฟิตทำให้อามัดไม่ได้ลงเล่นกับทั้งฤดูกาลทว่าช่วงท้ายซีซั่นเทนฮากก็ส่งอามัดลงสนามเรื่อยๆ เพื่อหวังให้นักเตะเคาะสนิมและโชว์ฟอร์มออกมาอย่างเต็มที่ พร้อมฝากผลงานยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งในเกมลีกนัดรองสุดท้ายที่แมนยูเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิล 3-2 นับตั้งแต่ย้ายมาในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปี 2021 Amad Diallo ยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ มีโอกาสลงเล่นแค่เพียงประปราย ส่งผลให้ในบางครั้งดาวเตะชาวไอวอรี่โคสต์ก็เริ่มมีความคิดอยากย้ายทีมถาวรเพื่อหาโอกาสลงสนามที่ต่อเนื่องมากกว่านี้จนมาถึงฤดูกาลนี้ในสีเสื้อปีศาจแดงการร่วมงานกับเอริกเทนฮากนักเตะอาจจะยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยเข้าตา แต่พอทีมมีการเปลี่ยนโค้ชให้รุดฟานนิสรอยขยับขึ้นมารักษาการโอกาสของ Amad Diallo ก็ดูจะมีมากขึ้น ผลงานของอามัดในยุคอาเวียนนัดที่เห็นฟอร์มได้ชัดเจนสุดคือการเหมา 2 ประตูพาแมนยูเอาชนะ PAOK ไป 2-0 ในศึกยูเอฟ่ายูโรปาลีกต่อด้วยการทำแอสซิสต์ในเกมลีกที่พวกเขาเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ 3-0 หลังรุดฟานหมดเวลารักษาการทัพปีศาจแดงก็ดึงเอารูเบน อาโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาคุมทีมเป็นการถาวรพร้อมนำเอาระบบ 3-4-2-1 เข้ามาปรับใช้อย่างจริงจัง แม้ฟอร์มในยุคอาโมริมจะมีขึ้นมีลง แต่ถ้าเราโฟกัสที่ผลงานส่วนตัวของ Amad Diallo ตัวเลขก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นปีกหรือวิงแบ็กก็ตาม เริ่มจากทำ1แอสซิสต์ในเกมที่เสมออิปสวิช1-1 มาคนเดียว2แอสซิสต์ในเกมที่ถล่มเอเวอร์ตัน4-0 อีก1แอสซิสต์ในเกมแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์2-3 และ 2 ผลงานล่าสุดที่นักเตะทำได้ในเกมลีกคือการยิงประตูชัยเฉือนเอาชนะแมนซิตี้2-1 และยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลพาทีมตีเสมอ2-2 หรืออย่างในศึกคาราบาวคัพที่ถึงแม้จะแพ้สเปอร์3-4 แต่ Amad Diallo ก็โชว์ฟอร์มยิง1จ่าย1จาก 3 ประตูที่แมนยูทำได้ และด้วยผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องประกอบกับสโมสรก็มองเห็นอนาคตในตัวเขาทำให้ทัพปีศาจแดงจัดการต่อสัญญาฉบับใหม่ยาวถึงปี 2030 พร้อมใส่เงื่อนไขขยายเพิ่มอีก 1 ปีนับเป็นช่วงเวลาที่อามัดขาขึ้นเริ่มฉายแววและน่าจะยึดโยงเป็นตัวหลักของทีมได้ทั้งในปัจจุบันรวมถึงอนาคต ช่วงแรกที่เริ่มย้ายจาก Atalanta มาอยู่กับ Manchester United หลายคนอาจคิดว่าค่าตัวกว่า 40 ล้านยูโรกับดาวรุ่ง1คนที่เพิ่งอายุ 18 ปีถือเป็นความเสี่ยงในการลงทุนที่สูงไม่น้อยแต่สโมสรก็เลือกเดิมพันถึงอนาคตโดยหลังจากที่ย้ายมานักเตะต้องเจอกับอุปสรรคนานับประการเข้ามาคอยขัดโอกาสไม่ให้ Amad Diallo ได้มีส่วนร่วมกับทัพปีศาจแดงให้เร็วกว่านี้จนนักเตะเริ่มคิดย้ายทีมแต่ด้วยความอดทนในการเฝ้ารอสุดท้ายความพยายามก็ผลิดอกออกผลกลายเป็นว่าอามัดคือคนที่ฉายแววเด่นสุดในแนวรุกปีศาจแดงณปัจจุบันซึ่งในอนาคตเขาอาจเป็นความหวังใหม่ของแฟนผีที่จะพาสโมสรกลับมาบินสูงได้ครั้ง ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับและตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้วสามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ